ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมรายการของเราทั้งสาระและบันเทิงเพียบกันที่นี่ในห้องส่งนี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็นประจำนะครับและที่สำคัญที่สุดท่านนอกห้องส่งนี้ไปตอนนี้แน่นอนเลย
ครับ
ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพตั้งแต่วันนี้นะครับเราจัดยาวกันไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมเลยนะครับ
ครับ
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับคุณผู้ชมเจอกันที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังมากมายเลยนะครับ และที่สำคัญห้ามพลาดครับ ครัวคุณต๋อย Selected ครับ
เรามีเมนูให้ท่านนะครับ สี่ร้อย กว่าเมนูนะฮะไม่ต้องห่วงท่านทานก็ได้อย่างมีความสุข
โอ้ใจเยอะมาก
ทั้งคาวทั้งหวานนานะ
สนุกสนาน และที่สำคัญที่สุดถ้าเป็นครัวคุณต๋อยต้อง
อร่อย
อร่อย
อร่อยนั่นสำคัญมากนะฮะเราทำอย่างนั้นเตรียมการมาให้กับท่านอย่างพร้อมเพรียงส่วนในห้องส่งของเราวันนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับการทำอาหารและรู้วิธีการเพราะมันเป็นเคล็ดลับ
เป็นเคล็ดลับครับ
เคล็ดลับในการเตรียมอาหาร
หลายๆคนก็มีปัญหาว่าเอ๊ะกระเทียมมันปอกยากจังเลยมะนาวอยากใช้น้ำนิดเดียวทำยังไงแล้ววิธีจะเก็บถั่วงอกวันนี้จะมาบอกเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ
อ่า
เราเริ่มที่กระเทียมมันก่อนวิธีปอกกระเทียมง่ายๆด้วยไมโครเวฟงงเดี๋ยวลองดูนะครับ
ที่พูดงงนี่ใครงงครับอ๋อคุณงงเองนะครับ
ผมเนี่ยครับงง ผมเนี่ยครับงงคือให้กระเทียมมันปอกง่ายๆครับ
ครับ
หนึ่งคือนำหัวกระเทียมเนี่ยเข้าไปในไมโครเวฟนะครับเข้าไปในเตาไมโครเวฟประมาณ
อ่า
สิบถึงยี่สิบ วินาทีครับสามารถเวฟได้นี่หลายๆหัวเลยนะครับในครั้งเดียวจากนั้นเนี่ยครับนำหัวกระเทียมเนี่ยออกมาบีบเบาๆในขณะที่ยังร้อนนะคุณผู้ชมหรือแบบยังอุ่นๆอยู่เม็ดกระเทียมด้านในเนี่ยจะไหลออกมาอย่างง่ายดายเลยนะครับ เปลือกเนี่ยก็จะปอกได้ง่ายขึ้นสาเหตุเป็นเพราะว่าเม็ดกระเทียมครับจะมีความชื้นอยู่ภายในเมื่อโดนเวฟเข้าไปนะครับก็จะคลายไอน้ำออกมา
เนี่ยครับ
ดันให้เปลือกของกระเทียมเนี่ยโป่งขึ้นเล็กน้อยและทำให้เม็ดกระเทียมเนี่ยแยกตัวออกจากเปลือกกระเทียมนั่นเองก็จะทำให้ปอกง่ายขึ้นแบบที่คุณโก้กำลังทำเนี่ยครับ
แต่นี่มันมีข้อสำคัญอย่างหนึ่งนั่นหมายความว่าท่านต้องยอมรับว่ากระเทียมที่ท่านจะไปใช้จะไปทำอาหารอย่างอื่นต่อ
อัน
มันสุกแล้วนะไม่สดไม่สดนะ
มันสุกอ่ามัน มันจะไม่ใช่กระเทียมสดอีกต่อไปนะ
อ่าใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าจะอยากจะได้กระเทียมสดโอ้โหกินกับแหนมเนืองหรืออะไรอย่างนี้ใช้วิธีนี้ไม่ได้ต้องใช้วิธีอื่นนะครับ
ไม่ได้ครับ ใช่ครับทิศ
มันมีวิธีที่เราเคยสอนไปแล้วที่เอากระเทียมทั้งหมดไปใส่ไว้ใน ในชามในอ่างในอะไรก็ได้แล้ว
แล้วเขย่า
เขย่า
แล้วเช็คเอา
โอ้โหสบายเลย
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งครับวิธีนี้ก็คือแบบเราอยากได้น้ำมะนาวอ่ะแต่อยากได้นิดเดียวเองจะทำยังไง
ไม่ดักได้เยอะไม่อยากผ่าหมด
ไม่อยากผ่าหมดเพราะถ้าผ่าปุ๊บมะนาวมันก็จะต้องแบบรีบใช้ให้มันจบแต่ว่าเรายังไม่ได้รีบขนาดนั้น
ใช่
วันนี้เราจะมีวิธีการใช้น้ำมะนาวทีละนิดนะครับคุณผู้ชมครับโดยไม่ต้องผ่ามะนาว บางครั้งเราอยากจะใช้น้ำมะนาวเพียงแค่แบบนิดเดียวเองฮะแต่ถ้าต้องผ่าแล้วเนี่ยบีบเอาน้ำออกจากมะนาวแค่ซีกเดียวเนี่ยมะนาวส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ได้ไม่นานครับวิธีการคืออย่างนี้ครับหนึ่งนะครับล้างมะนาวให้สะอาดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยบีบคลึงมะนาวให้นิ่มทั้งลูกเลยนะฮะแบบที่คุณโก้กำลังทำอยู่ บีบบีบคลึงคลึงเรียกน้ำจากมะนาว
อ่า
จากนั้นเนี่ยครับให้ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้จิ้มฟันเนี่ยครับจิ้มลงไปบนผลมะนาวแล้วเสียบคาไว้เลยครับปักเข้าไปเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
ปักเข้าไปอย่างนี้มะนาวก็ตายสิครับ
บีบนะ อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอเราถอนออกมาปุ๊บเขาก็จะสมานแผลออกมาครับผมทีนี้เราก็ค่อยๆบีบเอาน้ำมะนาวออกมาจนเพียงพอต่อความต้องการ
<laughs> โอเคครับ
น้ำมะนาวก็จะไหลออกมาตามไม้ที่เสียบไว้หากว่าบีบแล้วมันไม่ค่อยออกมา ให้เสียบไม้ลงไปเพิ่มครับเพื่อขยายรูให้มันกว้างขึ้นและใหญ่ขึ้น คุณโก้ลองดูนะครับ นี่นี่นี่ให้มันกว้างขึ้นและใหญ่ขึ้นแล้วลองดูครับ
ผมว่าเขาคลึงไม่พอฮะ
ยังไม่พอมัน
ข้างในมะนาวอาจจะยังไม่แตกนะฮะ
ครับ
อ๋ออ๋อมาแล้วมาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม
ไหนฮะ
เนี่ยเราอยากใช้
แต่วิธีนี้เนี่ยผมขอแนะนำว่าเป็นวิธีที่ท่านต้องแข็งแรงมากนะครับ
นี่หนูบีบจนมือจะหักเลย
<laughs> ผมว่าบีบจนมือสั่นเลยว่ะผมว่าวิธีการวิธีต่อไปดีกว่าครับ
ฮะ
เพราะถ้าท่านแข็งแรงไม่พอแบบนี้ท่านวิธีการเปลี่ยนเลยผ่าเลยครับ
สมมติ สมมติ ผ่าเลยครับ
ผ่าเลย
ก็
อ่า
ง่ายๆมากครับก็คือถ้ามันบีบไม่ออกเราก็ผ่าเลย
นี่ ผ่าแต่ผ่าเท่าที่จะใช้
ใช่ครับผ่าเท่าที่จะใช้
สมมติว่าหนูใช้แค่นี้
แค่นี้พอเออที่เหลือทำไงทิ้ง
อ่า ไม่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 
ไม่ทิ้ง
ที่เหลือเอากระดาษเนี่ยครับมาแลบปิดไว้แล้วก็แช่ไว้ก็จะทำให้
นี่ท่านผู้ชมดู อันนี้เกิดมาแล้ว
มะนาวอันนี้เก็บต่อได้เหมือนเพิ่งผ่ามาหนึ่งสองวัน
อันนี้เกิดมาเรายังไม่เคยรู้เลยนะฮะอันนี้จริงๆยังไม่ได้พูดเล่นคือเราก็รู้แหละว่าผ่ามะนาวอะไรอย่างนี้วิธีการนี้ก็คือแรปไม่ให้น้ำมันระเหยไงฮะ
เนี่ยเนี่ย ใช่ครับ
น้ำมะนาวส่วนอยู่ตรงนี้ที่ตรงนี้ที่คุณโก้กำลังจะแรปเนี่ยนี่นี่แรปดูภาพนี้เลยมันก็ไม่ระเหยไงฮะและไอ้พวกนี้ apply ไปกับการกินส้มเขียวหวานนะฮะ
ทุกอย่าง
หรืออ่าได้หมดนะฮะใช่
ที่มีน้ำน้ำเงี้ยครับ
เนี่ยครับอ่า
ใช่ใช่ apply ไปใช้ได้หมดมันจะทำให้ยังสดอยู่
ยังสดอยู่แล้วก็พอจะใช้มะนาวก็รีบเอาผลที่ผ่าเนี่ยมาใช้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละต่อไปเราจะไปดูกันว่าสมมุติถ้าถ้าเรามีถั่วงอกแล้วอยากยืดอายุถั่วงอกให้เก็บไว้ได้นานหลายวันโดยที่ไม่เน่าไม่เหี่ยวไม่ดำคือทำยังไงนำถั่วงอกมาในในใส่ในภาชนะนะครับเช่นขวดโหลหรือว่าถ้วยทรงสูงเนี่ยจากนั้นเทน้ำให้ท่วมถั่วงอกเลยครับ
ครับ นี่ นี่
แล้วนำไปแช่ในตู้เย็น
นี่
วิธีนี้จะช่วยให้ถั่วงอกเนี่ยไม่ทับกันและลดการสัมผัสอากาศลดการสูญเสียน้ำจึงทำให้ถั่วงอกไม่เหี่ยวไม่ดำและไม่เน่าเสียครับ
อืม ครับไม่น่าเชื่อนะฮะคือถั่วงอกธรรมดาเก็บอย่างนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็หมดละแต่อันนี้ถ้าเก็บอย่างนี้อยู่ได้นานกว่านะครับแต่เวลาจะใช้จริงก็แค่สะเด็ดน้ำเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ฮะอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้มันครับ
พี่โจครับ
มันเปรี้ยวไหมครับ
มะนาว
โอ้โห
อือหือในเรื่องของเปรี้ยวคุณคนหนึ่งนะคุณณวัฒน์คนหนึ่งผมเห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ผมมีความรู้สึกจริงๆนะ มีความรู้สึกเลยจริง
โอ้โห
ให้คนลุก
ๆโอ้โหท่านโทษไม่ไม่ทราบไปตายอดตายอยากที่ไหนมาครับ
ชิมให้คุณผู้ชมดูอยากกินเยอะนะเปรี้ยวปากใช่ไหมล่ะ
โอ้ยไม่ไหวเปรี้ยวเลยไปครัวคุณต๋อยยกทัพดีกว่าครับตั้งแต่วันนี้นะความจริงเราจัดตั้งแต่วันที่สิบแล้วจนถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้ที่
ไม่ไหวอ่ะ ใช่ครับ เซ็นทรัลเวสเกตนะครับเจอกันที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งครับคุณผู้ชมเราเชิญร้านดังร้านเด็ดมากมายของครัวคุณต๋อยเนี่ยมาออกงานในครั้งนี้ด้วยกันแล้วก็ยังมีครัวคุณต๋อย
หลายร้อยเมนู
ใช่และยังมี
Selected อีก
ครัวคุณต๋อย Selected ด้วย
อย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะรับรองครัวคุณต๋อยต้องอร่อยไปเจอกันนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวส
ใช่ครับ ครับ
ครับ
เกตนะไม่ว่าตรงไหนก็ตามเชิญชวนเลยมาเจอกันที่นั่นครับพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ไดฟุกุช็อกโกแลตลาวาครับ
เจอกันที่ไหนลองชิมครับ
มันเป็นรสชาติที่
นุ่มนวลมาก
อันนี้เป็นขนมมงคลนะครับของฝั่งญี่ปุ่น
มันแตกต่างมาก
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย